ต้องมีคนมาแก้ระเบิด ไอสัตว์นี่กูเล่น CSGO หรือเปล่า ขวาแน่เลย ไหนลิฟต์นี่ลิฟต์ อ้าว เข้าลิฟต์ไม่ได้ไอสัตว์ What the โอ้โหไอเหี้ย โอ้น้อง ที่มีลูกซอง กระจอก ใช้ลิฟต์เลยไป เอ้า กดไม่ได้ควยถอก อันนี้ใช้ได้ชัวร์ ไอ้เหี้ยออกมาอีกแล้วมัน กูชักจะรำคาญแล้วนะกูใช้สักลิฟต์หนึ่งเถอะ ก็ไม่ได้โอเคโอเค เฮ้ย เอาไปแดก เอากู เฮ้ยยู ตูมไอ้ตัด เฮ้ยยู ตูมไอ้ตัด แม่งโคตรอื่นเลยเฮีย กระโดดถีบหน้า ตายสัตว์ตาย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  โอ้โหทะลุหัวก็บางขนาดนั้น3 นัด กระโดดถีบแม่งตรงหน้าแม่งไม่เป็นไรว่ะต้องท้องข้างหลังแน่ๆเลยสเตลไอ้ที่เอาอย่างเงี้ยไอ้นี่พวกเรานี่ว่ะ อ๋อเกือบยิงมึงแล้วไอ้สัตว์
Any way to get these gates open?
ไม่แก้ระเบิดไม่ได้ไอ้สัตว์เปิดตรงนี้ไม่ได้เออโอเค work จริงๆ เปิดได้ไหมแฮกแฮกแฮกสิ เอาเฮียแม่งระเบิดกำแพงเลยใช่ <laughs> แอบแล้ว โอ้โห <laughs> ระเบิดโคตรแรง C4 ระเบิดแรงจริงไงตัดกูเห็นชีวิตจริงแม่งใหญ่กว่านี้นะ <laughs> แต่เพื่อนเรามีไฟฉายมึงไม่มีกูรู้ <laughs> มาแก้ระเบิดให้กับไอ้คนที่ใส่สูทแล้ว ถ้าผีมาเสือกนะไอ้สัตว์ถ้าเอามาเสือกกูนะกูต้องแก้โอเค เอาที่แม่งออกมาให้กูเองเลย
You the bomb expert?
That's right. Don't worry, you'll be fine.
Just get this shit off me. Please.
บอกให้เอา C4 ไปจาก กูซะเร็วๆ
Whoever rigged this is definitely a pro.
เด้ ใจเย็นเป็นเหรอ
That's supposed to make me feel better?
He may be a pro, but I'm a master.
เอาจริงนะถ้า กูเอาปืนยิงใส่ที่นี่แม่งจบเกมเลยกูตายหาด้วย
Fire alarm.
ภาค2ภาค2เล่นได้คนเดียวนี่ภาค3เล่นได้2คน
Check it out.
อ้าว แกระเบิดไม่ได้แต่มีคนมาบุกใครวะ มาสู้กูดิ ศาสตร์ น่ายิงมา
Mr.
เลย
Bishop, do you have any idea why you were taken hostage?
They were asking about Harlan Wade. Me and his daughter Alice are on the same task force.
What kind of task force?
ผีไม่มี
We're working on a study on the Auburn District over the past 25 years.
ชั้นล่างไม่มี
Nobody told us what it's for.
Where's his daughter now?
Her office is in the executive
เนี่ยตรงเนี้ยอะไร What is
on the 6th floor.
this เลือดเต็มเลยอ่ะ What is this No yes yes no เฮ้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 ไฟไหม้อ้าวไอสัตว์ กูเข้าไปห้องนี้ใช่ไหม เออ ปิดประตูครับกลัวผี activate อ่ะ หวัดดีเอามา แม่งมองกูด้วยแชทไอ้เหี้ย เฮ้ย มองหาพ่อมึงเหรอ ทำไมสงสัยเขาบอกว่าทำไม NoPee มาเล่นอาร์ค ทำไม NoPee มาเล่นอาร์คกูไม่อยากเล่น ออกมาบอกออกมาอยากดูอาร์คเป็นเด็กอยากดูอาร์คไม่กูจะหลอกหลอนมึง ไม่กูไม่เล่นกูไม่เล่นแค่กูไม่เล่นสัตว์ ไฟฉายเปิดไม่ได้ด้วยไอ้เย็ดแม่ กูไม่เล่นอาร์คแค่ ต้องเปิดไปหาเด็กต้องไปรูปหัวป่ะเด็กน้อยเราไม่ผมไม่เล่นอาร์คผมเลิกเล่นแล้วโอเคผมเบื่อ ไม่อาร์คไม่เอาอาร์คโอเคตายห่า
Elevators are working again, but now the security gates are all shutting. You're gonna have to find another way to the roof. Holliday, can you guys escort Mr. Bishop?
ได้ไหมเอาเฮียล็อกโอเค ลงแมงล่าง อ้าวลิฟต์กูเป็นไรอีกล่ะ โอเคลิฟต์ปกติอ้าวเฮียลิฟต์ผิดปกติแม่งลงไม่ตรง
Betters, I'm pretty much done here.
Any theories?
I'm gonna need to do some lab work.
เปิดได้ไหมแฮกได้ไหม C4 เหมือนที่เขาทำไม่
Maybe a while before we can get a ride out of there for you.
Understood.
ข้างบนนี้แน่เลยวะ โอเคจริงด้วย เราจะไปไงวะเนี่ย เอามาอย่ามาหลอกกูตรงช่องแอร์นะซ่า ไอ้เหี้ยทำตัวเสียงดังแล้ว No โอเค no
All right, it's uploading.
โอเคเราลงมาชั้นล่างแล้วเพื่อนเราอยู่ชั้นบนแก้ระเบิด นี่ชั้นล่างชั้นบนนี่ไอสัตว์เหมือนกูอยู่ข้างบนอยู่เลย
Which, from what I can
เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก
I'm guessing that's where Fettel and his soldiers came from.
พี่ชาขอบคุณกด sub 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 save ก่อนที่กูจะตกตายนะครับ โอเคประมาณกูเหมือน Mission Impossible เฉย ตอน What the fuck โอเค ห้องใจ เอ้าเหี้ยมึงอย่าโยนเลยอย่างนั้นนะไอสัตว์ ให้มันมาหาระเบิดไว้แล้วมันจะตู้ม เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอกทีโม่ขอคุณกด save ไม่เห็นมาเลยไอ้เหี้ยระเบิดกู บัดทบจริงๆ ว้าว เดี๋ยวลองมาแล้วตุ่ม เอือ ซ้ำ โอเค จบเกม เรียบร้อย โดนเผาไหม้ซะมึง
เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก
ไอ้สัส โอเคไฟหายไปกูจะได้เก็บของไฟจงหายไป go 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 เอาไฟแม่งเก็บ ไฟแม่งทำลายลูกกระสุนปืนหมดเลยไอ้เหี้ย มันมีให้เก็บเยอะจังเลยวะก็เก็บไปแล้ว เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก GG ก็เขียนเลยปืนแม่งยิงอีกสัส เฮ้ยกูกดเฮดกูเติมเลือดกูกดจีทำไมเนี่ย จะตายหาด้วยระเบิดเองหลายรอบไอ้สัตว์ ตูมตามตูมตาม ไอ้เฮียนี่ โอเคกูไม่ยุ่งกับมึงแล้วกูแบบนี้ดีกว่า ไป ไอ้สัส ขอร้องอย่าให้กูสู้กับเฮลิคอปเตอร์เลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ work
Fire and Rescue's giving up on Jankowski.
กระสุนปืนอันนี้เต็มโอเค
Hard and is wandering around the harbor with amnesia.
ลงแบงล่าง Save เติมเลือดโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนไหม ตูม จับตัวเหอะไอ้สัตว์ คือบัดซบมากเลยตรงยิงตะเกียแม่งตายแต่ปืนยังด้านโดนกูอะ <laughs> ไอ้สัตว์ ว้าวฟัก ตูม เละไม่เหลือ อุ้ยเหี้ย ตายซะตายซะมึง เก็บสิ อยู่ดีก็มีกองระบำ ชาวแอฟริกาเป็นซาวแท็กเก็ต ม่วงจริง ตุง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  ตุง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  อ้าวเต็ม ตุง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 ตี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  อ้าวขึ้นมาข้างบนแค่นี้ ลิฟต์ก็ขึ้นไม่ได้วัด ขอบคุณค่ะ ทางจริงๆมันต้องไปทางไหนวะ เอ้ยแชท กูก็ฆ่าไอ้เหี้ยพวกนี้แล้วกูก็ต้อง เก็บเกาะเอาที่ไม่ได้เกาะ ซ้าย ขวา เฮ้ยกูมาเนี่ย อ่ะกูข้าวยิงไอ้เหี้ยนี่ ซ้ายขวา ตรงไป ไปไม่ได้ นี่อะไรทางออกโอเค exit โอเคเจอทางอ่ะโอ้นึกว่ากูจะหลง Let's go เฮ้ยยังไม่ใช่เสียงผีแชทไม่ใช่ไม่ใช่นั่นเสียงค้อนเราชนมัน ไม้จะหักวะเนี่ยไอ้สัตว์ เอา โอ้โห ต้องกระโดดข้ามไม้คุณเอ้ยเอาปืนยิงไม้ก็จบแล้ว แม่ง ไม่เข้าใจ logic เกมนี้เลยสัตว์ มาละ save ด้วย What's up? บายบาย หัวทิ่ม ไงล่ะมึง Grenade! กูมาข้างหลังแล้วสัตว์ ตายแน่สัตว์
We have an update on the situation at Armacham headquarters.
ปืนนี้แม่งก็ดีนะเนี่ย เปลี่ยนปืนดีกว่า
Get us the hell out of here! What's happening?
โอเค
Bishop's down. Repeat, Bishop's down.
นั่นพวกเรานี่หว่า เฮ้ อ้าวไอ้เหี้ย ทำไมยิงกูอ่ะ
Are you sure?
อ๋อคนละพวก
Friendly fire?
หัวทิ่ม
Feel very friendly to me. I think that they were deliberately targeting Bishop.
<laughs>
What the fuck is ATC doing? Guess they didn't trust him to keep his mouth shut about
ไอ้สัตว์ ลูกซองครับลูกซองเราต้องไปจี้ใกล้ๆเขาหน่อย
Wrong. I'll look into it.
อ้าวเหี้ยกดเติมกระสุนอีกบัดซบจริงๆ โอ้ yeah โอ้ yeah กระจุยกระจาย โอเค ไง เป็นไง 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 มึง ไอ้สัสกูเก็บคน ตายห่าซะ Get down I can มึง can't มึง can't get down เก็บพยาบาล โอเค เต็ม เย็ดโคก โนพีไล่เย็ดคนอื่น what the fuck ให้กูยิงเหรอ โอเค ไปไหนแล้วอะตอนนี้ โอเค ไปด้านนี้ โอเค นั่งโคตรซอฟโปรโมชั่นทำให้เกมกูง่ายชิบหายเลย เลือด โอเค มีเพลงกระดุงกระดิ่งมาแล้ว <laughs> กระดุงกระดิ่งเฉย <laughs> เพลงอะไรแม่งวะ บ๊ายบาย ลูกเก่ากูนี่ อุ้ยเฮีย แชท โอ้เฮียคุณนึกว่าตกมาตาย โอ้ กด save เลย เย็ดแม่ แก๊ส โอเค มีแก๊สยิงแม่ง ไอ้เฮียแม่งมีแก๊สถ้าไปใกล้ๆนั่นตายห่าเลยนะน่ะ ทำไงดีวะ เฮ้ยเฮียระเบิด เฮ้ยดันกูตกเลยไอ้สัส เพลงแม่งเหมือนกับ ผีตัวตลกอ่ะ รู้สึกงั้นอ่ะ เพลงอ่ะ มันเป็นเซนส์ อ้าวแค่เนี้ย วัด ให้มาแค่นี้เองเหรอแค่นี้ จริงๆไหมเราอยากมันอยากให้เราไปทางไหนนะข้างบนนั้นโอเค โอเคไหมทำไมแผ่นดินต้องไหว What the fuck เฮ้ย แม่เฮียพัดลมจะหลอกกูไม่แดกกูหรอก ตรงนี้มีอะไรวะ เฮ้ยเฮีย เซฟ มีอะไรอ่ะ คืออะไร ไปไม่ได้ใช่ไหม เป็นสัญญาว่ากูไม่ควรไปโอเคไม่ไปก็ได้ ไปทางอื่นก็ได้วะ แม่งเอ้ย ตู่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 ให้อ้าวตรงนี้ก็ทางตันอีกไอสัตว์ ยิงได้ไหม นั่นมันแก๊สปะวะเอาเฮียยิงก็ไม่ระเบิดอีกเอ้า ตรงนี้ไปไงเปิดปิดแก๊สปิดไม่ได้ โอเคเรามาจากทางนี้เราควรที่จะไปตรงนั้น แล้วก็มุดใต้ไป แล้วสะพานก็เสือกขาดแล้วก็ไปไม่ได้หรือมันมีน้ำอยู่ข้างล่างวะดูกัน ตะกี้แม่งมีควันเลยไม่ได้ดู ตีบอสจอห์นซีน่าไอสัตว์แชทไม่ใช่จอห์นซีน่าโอเค ข้างล่างไอ้ไปข้างล่างได้ข้างล่างเออ save แล้วก็มีไฟไปไม่ได้โอเค ตรงนี้ก็มีไฟไปไม่ได้เอ้าไอสัตว์ อะไรแม่งวะ เหมือนกูต้องไปปิดอะไรสักอย่างเลยนั่นไง แล้วจะไปไง ทางนี้ไปได้ไหมเรารอดมาจากตรงนั้นโอเค เข้าใจ แล้วกูก็มาตรงนี้ แล้วกูจะดันที่นี่ออกไงวะเนี่ย ลงใต้ล่างได้ไหม โอเคลงได้ เฮ้ยเหี้ย ผีอีกแล้ว ไอ้สัตว์หัวกะโหลกหายไปไหน เพลงแม่งกุ้งจริงจริงๆ ปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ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 ้งปุ้งปิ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 ้ง อะไรเสียงอะไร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 พ่อมึงตาย เขาปล่อยให้เธออยู่ในความมืด ปล่อยให้เธอตายในความมืด โอเค แล้วเกี่ยวอะไรกูอะ ไม่เกี่ยวกู ลิฟ กูว่าเราต้อง battle กับผีแน่เลยว่ะตอนนี้ไม่มีมนุษย์เลย Ghost is now มาละ แรปแรป แรปผี กับผี น้ำ ปล่อยน้ำออกมาเพื่อ อะไรวะ What the fuck ตรงนี้ไปไหนอะ ขึ้นตรงนี้โอเค มืดมากไอ้เหี้ยฮอลเวย์ตรงนี้เย็ด ถ้ามันลิฟต์ เย็ด ตัด โอเคเราก็มานี่ ให้กูกลับไปเหรอ ใช่มั้ง ให้กูโดดลงไปวะแชท น้ำยังมาไม่ถึงเลยว่ะ แม่งเอาเฮียลงมาขึ้นโอ้โห ปิดเปิดปิดอ๋อโหทางออกตรงนี้สัส โอ้เก็บนี่เย้ เก็บแม่งดีกว่าทุกคนตรงนี้อะไรอะ ตรงนี้จะพากูไปไหนอะ ไม่รู้ว่า โคตรปริศนา พามาตรงไหนวะ เอ๊ะ อ้าวเฮียทางเมื่อกี้คืออะไรอะ ฮะ บอกมาทางผิด Fuck you แม่งโคตร fuck you เลยสัส เปิดน้ำ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ นี่ก็ลิฟต์อีก ขอให้กูไปเถอะเล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก ทีวีขอบคุณกดแซบ แยบ ขึ้นมาข้างบนไม่จะมาเจอตรงนี้ไอ้เหี้ย เกม Mortal Kombat vs DC รู้จักแต่ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น แล้วก็ปิดแก๊สเปิดน้ำ แล้วไงอ่ะ ตรงนี้ยังไม่ไป มันพาเราไปไหนวะ ห้องไหน ห้องที่มีกระดูกตกลงมาอ่ะ แล้วไงอ่ะ แล้วกูไปไหนล่ะ Holy fuck พอปิดแก๊สเสร็จกูขึ้นมาบนนี้ อ่ะ ขึ้นมามองซ้าย ไปขวา แล้ว ลิฟต์ก็ยังไม่มา ก็ไปตรงนี้ขึ้นบนไปก็ไปเจอสะพานหัก เราก็เลยมาตรงนี้แทน แล้วกูต้องลงน้ำหรือไง ฮัลโหล กูต้องลงน้ำใช่ไหม นั่นไง ไอ้ซ่า จะหายใจตายวะเนี่ย ไม่มีอากาศเลย โอเคมาอีกด้านเนี่ย ขึ้นไปข้างบนดีกว่าทุกคน ไม่ฟังแล้วฟังไหนไม่รู้จัก ขึ้น เลี้ยวขวา โอเค ซ้าย เซฟ ลงมาเจอผีไหม เอ้าเฮียก็ทางเดิม แชทนี่มันทางเดิมนี่หว่าใช่ป่ะ What the fuck เพื่ออะไรกูกลับไปกลับมาทำไมวะไอ้ห่า <laughs> ตอนนี้ศัตรูเราไม่ใช่ผีแล้ว เป็นความงงของกูนั่นเอง แชทบอกว่ากู GG เลย ตรงเนี้ย ตรงนี้คือที่อะไร อ๋อ ไอสัตว์สวิตช์แหม่ อ่ะ สวิตช์สีเขียวแล้วไงอ่ะ กูก็ save ลิฟต์ลงมาใช่ไหม จะมีลิฟต์ ลิฟต์ใช่ไหมคะ นั่น โอ้โห ไอ้เหี้ย <laughs> ลิฟต์ของจริง ไอสัตว์ ไอสัตว์ มึงโยนระเบิดใส่กูเหรอ ไอเหี้ยนี่ เรียบร้อยสัตว์ GG GG โอเค โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ขึ้นข้างบน อันนี้เกมอะไร เกมนี้ชื่อว่า Fear